ครับพี่น้องที่กำลังทยอยทยอยมาจากสถานที่ต่างๆนะครับก็ยินดีต้อนรับด้วยครับเด้อ
สวัสดีครับพี่น้องเพื่อนเพื่อนเอฟซี
แล้วก็
พ่อใหญ่สายเด้อครับเด้อ
กำหนดการคร่าวๆนะครับ
พบกับช่องพ่อใหญ่สาย ยูทูปพ่อใหญ่สายอบตครับผม
คือ พระคุณเจ้าจะออกรับบิณฑบาต
อ่ามื้อนี้พ่อใหญ่สายก็มาร่วมบุญ
รอบ รอบนี่แหละครับ
อ่ากฐินครับกฐิน
ศาลาบูชาพระรัตนตรัย
วัด ภูกระแตครับอยู่บ้านโคกพลสนองตำบลโพนทองอำเภอโพตากเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็ ท่องเขามา เตรียมสถานที่นะครับท่านกำนัน
อยู่อำเภอเดียวกันครับอยู่อำเภอเดียวกันกับพ่อใหญ่สายมื้อนี้พ่อใหญ่สายมาร่วมกฐินเพิ่นครับมื้อนี้อ่าวัดภูกระแตห่างจากวัดพ่อใหญ่สายกะ
ได้ครับได้ครับ ครับคณะลงท่านเพิ่นมาแจ้งว่าพี่น้องที่เข้า
ประมาณยี่สิบโลครับพี่น้องเออ อยู่ไสกับบุญคือกันเนาะพี่น้องเนาะเออมาบุญบุญไม่ได้บุญกฐินครับพี่น้อง
ไปกินข้าวโจ๊กหรือว่าไปรับประทานอาหาร
นี่ตอนนี้เขาก็บรรยากาศเบิ่งบรรยากาศ
ทั้ง อ่า ลงท่านป่าม่วงนะครับ
ในกองอำนวยการนะพี่น้องเด้อกองอำนวยการครับ
ลงท่านป่าม่วงได้เด้อ ครูบาอาจารย์เพิ่นอนุญาตเป็นกรณีพิเศษ
อ่าพ่อใหญ่สายยูทูบ ครับ ครับผม
ที่พี่น้อง
พ่อใหญ่สายยูทูบ
เดินทางมาจากบ้านต่างๆนะครับ
พ่อใหญ่สายยูทูบ
ที่
ครับผม
มาร่วมเป็นเจ้าภาพ ในบุญกฐินในครั้งนี้นะครับครับจะจัดสถานที่นะ
สายยูทูบมากินทานน้ำเพิ่นครับ
สถานที่ที่จะพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นออกรับบิณฑบาตนะครับคณะลงท่านที่มาแล้วสถานที่จะใส่บาตรนะครับร่วมทำบุญกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์
นี่ก็ ชมบรรยากาศให้ในงานนะพี่น้องเด้อ
นะครับ จัดสถานที่เจ็ดโมงแล้วนะครับเจ็ดโมงแล้ว ที่พ่อแม่พี่น้องเดินทางพื้นที่มาร่วมเป็นเจ้าภาพ
นี่บรรยากาศในศาลา
ที่จะทอดถวายผ้า
โรงธรรมโลกศาลาการประเรียนครับพี่น้อง
มหากฐินหรือว่าผ้าเจ้าภาพลงท่านลงครัว
วัด ก็ใหญ่สมควรอยู่พี่น้อง
ที่นำ
ชมบรรยากาศนะพี่น้องเด้อ
อาหารมาแล้วนะครับแล้วก็เอาลงแล้วก็ขอความกรุณา นะครับ จอดยังลานยางได้นะครับแล้วก็ริมข้างทางได้นะครับ
เจ้าน้อยพระเพื่อกันบิณฑบาตครับ
สายบุญสายญาติธรรมร่วมตักบาตรนะครับร่วมตักบาตรกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ นะครับอีกสักครู่หนึ่งท่านกำนันก็จะเตรียมจัดจัดขบวนหรือว่าจัด
ลงทานลงอิ่มบุญกับมากำลัง จัดเตรียม สถานที่พี่น้องเด้อฉุกละหุกอยู่เด้อพี่น้องเด้อเอารอ
ความพร้อมนะครับ หรือว่าพ่อแม่พี่น้องกำลังเดินทางมานะครับ
รับกิน บุญผลทานน้ำกันนะพี่น้องเนาะนี่ลงทานเยอะแยะเลยครับ
จัดจัดสถานที่นะครับ
วัด ภูกระแตครับ
จากพระวิหารบอกย่ามาจากทางพระวิหารบอก
บรรยากาศ คนมาร่วมบุญมาร่วมมาบุญกฐินครับพี่น้อง
โค้งมาพี่เพราะว่า หลายอยู่นะครับ พี่น้องกำลังเดินทางมาหลาย นะครับก็ยินดีต้อนรับ พี่น้องทุกสายทุกท่านทุกผู้ทุกคน นะครับที่มาร่วม ในครั้งนี้ก็ขอ กราบขอบพระคุณนะครับ
ยืนกินอยู่ในวัดอยากกินแหนม
ไม่กวดอีกสอง พร้อมทั้งครับ ลงมาจากท่านพระวิหารนะครับเขาเป็น
ครับสวัสดีครับลง ลงอีบุญยังครับเนาะทานยังเนาะมื้อนี้
สองทาง นะครับ
อ่าโจกครับโจกอ่าขายดีครับขายดีบุญบุญนะครับเด้อครับ
พี่น้องไหลมาลังมาหลายนะครับมาร่วม ด้วยความศรัทธาครับกับพระสอนในครั้งนี้นะครับกำลังไหลลังมานะครับ
ลงทานลงอีบุญโจกครับพี่น้องนี่ มันมีต้นเงิน พร้อมมาสมทบ
บ่ว่าที่เป็น กับทางคณะกรรมการเพิ่นกำลังต้อนรับพี่น้องอยู่นะครับยินดี
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องลงทานลงอีบุญเพิ่นเพียบเลยพี่น้อง
ตอบแทน พ่อแม่ นะครับเพิ่นว่าจะร่วมไปในที่ขาทุ่ม
โต๊ะตั้งโต๊ะ
ท่านไหนแก่
บริ รอบริการพี่น้อง
พ่อแม่ครูบาอาจารย์
บรรยากาศ
ให้ทุกให้เบื้องสูงนะครับ
ภายในวัด ภูกระแตครับพี่น้อง
ให้ด้วยเบื้องสูงให้ ใช่บุตรลอย พอกับทวินนะครับทวินพร้อมครับ แม่แคท อ๋อครับสองหกเจ็ด
ไปเรื่อยๆเพราะเพิ่นสิรับ เออครับ เออโค้งนะครับเด้อโค้งเด้อโค้งเพิ่นก็สิรับบิณฑบาตไปเรื่อยใจเพิ่นเต็มแล้วก็ เที่ยวออกเพราะว่าบาตรเพิ่นวิ่ง ด้วยเดียวครับ เมื่อมันเริ่มมันเต็มครับขออนุโมทนาสาธุครับ เออ แขกเหรื่อญาติธรรมผู้ที่มีจิตเป็นกุศลครับทานังเมปริสุทธัง นิพพานังปรมังสุขังครับเออนิพพานปัจจโยโหตุ หากมีแต่คน เอออยากเห็นบุญที่เรียบร้อยครับว่าให้ขัดของหมองใจกับผู้อื่น ครับ อ่ะกราบพระราชา เลี้ยงแถวเด้อโค้งไปเรื่อยครับน้องมาเลย เออโค้งไปนั่งบริเวณนาสาราการประเรียนเขาได้โค้งไปอ้อมไปพุ่น อ่ามาเพิ่งเราออกนะครับเด้อ ออกมาเนี่ยครับมีความกรุณา ครับพระเจ้าพระสงฆ์ครูบาอาจารย์พระจิริยการประเรียนขอสู้สลาฉันครับ จะเขาอยากร่วม การฉลองกฐินทุกบาททุกสตางค์นั้นเขาจะได้เก็บไว้สร้างกำแพงแก้วครับกำแพงแก้วที่รอบพระวิหารกำแพงแก้วเม็ดนึงก็ถือว่าเป็นบุญครับการทำบุญไม่ได้เข็มเงินนั่นก็เป็นกุศล ฉะนั้นก็จงพยายามครับตั้งจิตตั้งใจ ข้าพเจ้าเกิดมาในชาตินี้มีอาการครบสาม ขอให้ผู้ข้าอย่าเจ็บอย่าจน อโรคยาปรมาลาภาครับความพ้นโลกเป็นลาภอันประเสริฐเออฉะนั้นก็พิจารณาเอาครับ บาปกับบุญ ครับที่เขาจะออกไปนำได้ก็ได้แก่ทานศีลภาวนาครับสิ่งที่เขาจะออกไปได้ ก็มีอยู่แค่นี้ ฉะนั้นเมื่อนี้ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ก็มารวม ประมาณสี่สิบหกรูปครับเออมาแต่ละวัดเออลูกศิษย์ลูกหาเบิ่งทางรถยนต์เพิ่นเนี่ยเออเบิ่งทางสิบล้อ เพิ่นจะไปขนขนม เออเบิ่งซอยกันแย่งซอยกันครับ เออแขกเหลือเอานกหวีดมีละเป่าเลือดเออให้เป่าในงานนี่แหละอย่าไปเป่าหมู่เอื้อให้แล้วสำเร็จรุ่ร่วง ครับสร้างไว้ในวัดวาศาสนา ทุกบาททุกสตางค์เขาผู้ใดไปใส่ครับเขาฝังไว้ในวัด เออครับเป็นบุญเป็นกุศล ครับทานศีลภาวนาครับเออเมื่อเขาได้แล้ว เขาก็สิได้เจริญเบิกบานในใจว่าเขาได้สร้างน้ำทำบุญครับร่วมกับท่านพระครูครับ เออเพิ่นเป็นพระครูแล้วเด้อบ่แม่นอาจารย์บ่เรียนคือเก่าเลย ครับเจ้าคณะ
ครับ
ฝ่ายธรรมยุทธ์เจ้าคณะตำบลครับเจ้าคณะตำบลเออซึ่งมีลูกมีหลาน ก็ลูกหลานผมนี่แหละครับอยู่ศรีเชียงใหม่เมื่อก่อนผมอยู่ซอยหาเพิ่นอยู่ซอยติกา ครับเพราะว่าศรีเชียงใหม่มีหลายนามสกุล เออมีชัยวงศาเทวงศาโคตรวงศาศรีราสาชัยวงศาธรรมวงศาครับสีแสงก็มีครับสีแสงน้ำ เออยืดให้สูงสูงเนี่ยบริการ เออเบิ่งรถล่ามาวิ่งเพิ่นขวางทางเลยขอความกรุณาเพิ่นเออให้เพิ่นออกไปจอดเป็นที่เป็นกัน ครับกับผู้ลางคนเนี่ยเมื่อคืนคือกันจักเปิดไฟต่ำไฟสูงบ่จักเออเปิดไฟมาทุกสารทิศครับใกล้ไก่ศรีเชียงใหม่ทาบออุดร ครับดงเล่าหน้าฝาก ครับมากหน้าหลายตาฉะนั้นครับ ในสิ่งอยู่ในศีลในธรรมขอให้ท่านรุ่งเรืองขอให้ท่านมีกินมีใส่อย่าได้บกเป็นหาดอย่าได้ขาดเป็นวังครับ ขอกราบท่านครับที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันครับอนุโมทนาแม้จะเป็นกะทิก้อนหนึ่งปลาท่องโกะคู่หนึ่งก็ขอให้ ครับ โอ้นี่คณะครับท่านให้ผมเนี่ยพ่อขาว อ่ะของคณะบรรณาโพด้วยครับเด้อเอาเอาใบกระดาษน้อยเพื่อด้วยช่วยกันสั่ง อ่าท่านเห็นอยู่นี่ด้วยสายตา กำลังครับเด้อเออใส่บาตรแล้วก็จะเฝ้ากลับครับสีให้เป็นรั่วรอบขอบตอนนั้นเขาสร้างไว้
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องคนอิ่มบุญเด้
เออบางครั้งเขาซื้อใบเดียวก็ถือลอตเตอรี่ครับเลขหกตัว
อ
เลขหกตัว ยากโลแต่ว่าแล้วแต่บุญอ่าบุญรบสักการะครับบูชาบิดามารดาผู้ที่มีพระคุณ เออ คนนี้นักข่าวมาพร้อมเด้อคนนี้ติ๊กต็อกคนนี้มีติ๊กต็อกมาด้วยครับเออถ่ายรูปที่ไปออกทีวีครับเออไปออกทีวี เพราะฉะนั้น นั่งก่อนก็ได้เด้อนั่งก่อนเป็นของหายากครับ
แม่ค้าบ่ได้ไป
เออฉะนั้นก็ ผู้ที่มาแล้วมีต้นดอกไม้ก็ดีครับเลขยังบ่เลขตองมีบ่
โอ้บรรยากาศพี่น้องเอ้ย แจงกูแจงสีเชียงใหม่เนาะครับ เออกูแจงสีเชียงใหม่เชียงปราง
เออบ่เป็นนี่ดอก เออครับมีการมีงานกับสันเจ้าพร้อมสันเพิ่นน้ำ
อ่า โรงทานข้าวสารและน้ำดื่มครับอ่าเฮงเฮงรวยๆเด้อกูเด้อ
เพิ่นอนุโลมอยู่ เออ แล้วคณะกรรมการเด้อหลังจากทางก่อนเพิ่นกำลังปวดสัญญาอยู่กับนี้
ครับ อันนี้โรงทานโรงอิ่มบุญ ข้าวสารและน้ำดื่มขนมปังขนมปังบ่แม่นบ่ครับเนี่ย แจกที่หลังครับครับทีละอย่าง อันนี้โรงอิ่มบ่ เออ เออ ซาลาเปาน้ำเต้าหู้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอท่านพระสงฆ์
อันนี้ข้าวจี่ร้อนๆโอ้ขายดีเนาะขายดีเนาะ ขายดี
ขอได้บุญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ข้าวจี่ปิ้งไม่ทันเลย
ตลอดพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ปีหน้าปีหน้านี่อย่าอย่ามาตามเฮ็ดก่อน
อันนี้เพิ่นกำลัง ญาติโยมสาธุชนทั้งเบิดที่มาในงานกฐินเพิ่นก็พากัน แห่ต้นเงิน กันเงินไปสมทบกองกฐินใหญ่เด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ อันนี้บรรยากาศในอ้อม ยาง อ้อมโบสถ์ครับพี่น้อง